วันนี้เรานำพระคัมภีร์มานะครับ ขอเราหยิบขึ้นแล้วก็ชูขึ้นมานะ แล้วกล่าวว่านี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะศักดิ์สิทธิ์
นี่คือพระวจนะศักดิ์สิทธิ์
ข้าพเจ้า เปิดใจ รับความสว่าง
รับความสว่าง
รับการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์
รับการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์
รับเมล็ดพันธุ์อมตะ สิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับ จะเติบโต และเกิดผล ผ่านทางชีวิตของข้าพเจ้า และในชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อที่จะถวายพระเกียรติ ให้กับพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน
เอเมน
เราได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของในพระคริสต์จบไปเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ในเวลานี้เราได้ มาเริ่มเรียนรู้จากสดุดีบ้างนะครับ ก็คนใดก็ตามที่ได้ติดตาม เว็บไซต์ของเรานะครับ เราก็ได้ ลงเรื่องสดุดีไปเป็นร้อยบทแล้ว ตอนนี้เรากำลังตามเก็บรายละเอียดอยู่ เอเมน คงไม่ต้องแปลกใจนะครับที่วันนี้จะเป็นสดุดีเหมือนเดิมนะครับ เราเข้าสู่บทที่ 4 แล้ว สดุดีบทที่ 4 ข้อที่ 7 นะครับ ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ พระองค์ได้ประทานความชื่นบานให้แก่จิตใจของข้าพระองค์ มากกว่าเมื่อได้ข้าวและน้ำองุ่นมากมาย ขอให้ทุกคนอ่านพร้อมกันนะครับ พระองค์ได้ประทานความชื่นบานให้แก่จิตใจของข้าพระองค์ มากกว่าเมื่อได้ข้าวและน้ำองุ่นมากมาย รู้ไหมครับว่า ความชื่นบานหรือความสุขใจที่เราได้รับจากพระเจ้า ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่โลกสามารถให้กับเราได้ พระเจ้ามีเป้าหมายกับเรานะครับ คือดำเนินชีวิตอยู่ในแผ่นดินของพระองค์ และดำเนินชีวิตในลักษณะที่พระองค์ให้เราดำเนิน แต่น่าเสียดายนะครับที่หลายคนได้บังเกิดใหม่แล้ว สิ่งสารพัดดีๆในฝ่ายวิญญาณได้เป็นของเขาแล้ว แต่เพียงเพราะเขาไม่ทราบ และเมื่อไม่ทราบไม่มีประสบการณ์ก็ต้องหาสิ่งที่ทดแทน และเมื่อหาสิ่งที่ทดแทนไม่ได้ ก็ต้องหาสิ่งที่อยู่ในโลกนี้มาทดแทน คริสเตียนควรจะเป็นบุคคลที่มีความสุขที่สุดในโลก ท่ามกลางมนุษย์ทั้งหมดแล้ว คริสเตียนควรจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก แต่ความจริงในชีวิตของแต่ละคนเป็นเช่นนั้นไหม ไม่ ความจริง ในชีวิตของแต่ละคนอาจจะดำเนินชีวิตมีความสุขน้อยกว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็เป็นได้ คุณเคยเห็นคริสเตียนคนไหนที่ตั้งแต่เป็นคริสเตียนมาจนถึงทุกวันนี้ไม่เติบโตขึ้นเลยไหม คุณเคยเห็นใครที่แบบเต็มไปด้วยความแข็งกร้าวแข็งกระด้างเต็มไปด้วยความ ทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลามีไหม มี แต่คุณเคยเห็นไหมคนที่เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้า แต่กลับกันเขากลับหัวเราะได้อยู่ตลอดเวลา เรานั่งฟังเขาเนี่ยไม่เกิน3วินาทีเราก็ขำแล้ว ที่เราเห็นแค่หน้าเขาเฉยๆแค่เห็นแค่สีหน้าเรา เห็นแค่สีหน้าเขาเราก็ขำแล้ว เราพลาดนะ เราพลาด สิ่งที่เราได้รับควรจะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ดำเนินเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว แต่เพียงเพราะเราไม่รู้ว่าเราได้รับสิ่งใดเอาไว้เราจึงพลาดจากสิ่งที่เรามี ขอฉายหนังซ้ำอีกได้ไหม ผมชอบกินกระเพราไก่ไข่ดาว พวกเราทุกคนก็น่าจะ กินได้นะคิดอะไรไม่ออกกินอะไรครับ กระเพราไก่ไข่ดาว สำหรับผมเนี่ยกระเพราไก่ไข่เจียวก็ไม่ได้ หรือกระเพราไก่ไม่มีไข่ดาวก็ไม่ได้ สมัยที่ผมทำงานอยู่ที่หนึ่งนะครับก็จะมีร้าน ที่ชาวบ้านเข้าไปกินกัน ราคาไม่แพงนะครับกระเพราไก่ไข่ดาว25 บาท แต่เพียงเพราะว่าผมไม่ได้ไปเบิก ATM เหลือสตางค์อยู่20 บาท แต่มันก็อยากกินนะก็เลยต้องสั่งกระเพราไก่ราดข้าวเป็นครั้งแรกในชีวิต รู้ไหมทุกคำที่ตักเข้าไปผมต้องจินตนาการไข่ดาวอยู่ตรงนั้นน่ะ มันทนทุกข์ทรมานมันเหมือนกับขาดอะไรไปครั้นจะสั่งแต่ไข่ดาวมากินมันก็ไม่ใช่ แต่กินแต่ไก่กระเพราไก่ราดข้าวมันก็ไม่ใช่ แต่หลังจากกินด้วยความทนทุกข์แล้วเนี่ยเดินออกมาจากร้าน ข้างในลึกๆบอกว่าเปิดกระเป๋าดูอีกทีหนึ่ง แล้วดูในช่องลับ กระเป๋าผมเนี่ยมันจะมีช่องเยอะ กี่ปีกี่ปีเนี่ยผมจะใช้กระเป๋าคล้ายๆกันนะครับคือทุกปีเนี่ยภรรยาจะซื้อกระเป๋าให้ผมปีละ1ใบ นะมันก็จะมีช่องลับอยู่ รู้ไหมว่าผมเจออะไรในนั้น ให้ทายผมเจออะไร ผมเจอ5 บาท ถามว่าตะกี้เนี่ยผมควรจะได้กินไหมกระเพราไก่ไข่ดาวผมควรแต่ทำไมผมไม่ได้กิน เพราะผมไม่รู้ว่าผมมี5 บาท บางคนอาจจะบอกเอ๊ะแล้วทำไมพระวิญญาณไม่เตือนเราก่อนจะเข้าร้าน พระวิญญาณเตือนแล้วเราฟังที่ไหน เวลาท้องเราร้องเราได้ยินเสียงใครดังกว่ากัน รู้ไหมเวลาคุณมีความปรารถนาใดในชีวิตคุณเนี่ย เวลาเนื้อหนังคุณต้องการอะไรแล้วคุณจะไม่ฟังพระเจ้า อย่างสาวๆเห็นหนุ่มหล่อเดินผ่านมาฟังพระเจ้าไหม ฮะ ถ้าเขาฟังเขาจะได้ยินพระเจ้าอาจจะเตือนบอกอย่าไปยุ่งกับคนนั้นนะมีคนดีๆหน้าตาเรียบๆหน้าตาเป็นกระดานเลย แต่คนนี้นิสัยดีอยู่ด้วยได้นะครับและจะช่วยกันเสริมกันนะครับ แต่พอ เนื้อหนังเราเรียกร้องเนี่ยเราจะไม่ฟังพระองค์ แล้วพอ เวลาเราลิ้มรสความเจ็บปวดของการตัดสินใจของเราแล้ว เราเพิ่งจะมาฟังพระเจ้านั่นแหละพระองค์ถึงได้คุยกับเราได้ผมจะบอกได้เลยนะครับพระเยซูไม่ได้ตรัสไว้ว่าและเมื่อพระวิญญาณเสด็จมาแล้วพระองค์จะทรง เยาะเย้ยท่านเมื่อท่านทำผิดไปแล้ว หรือมาเตือนท่านทีหลังหลังจากที่ท่านพลาดไปแล้ว เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาพระองค์จะนำท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลและจะสำแดงสิ่งที่ ยังไม่เกิดให้ท่านได้รู้ด้วย พระองค์จะบอกเราล่วงหน้า พระองค์จะบอกล่วงหน้าเลยว่ามันมีอะไรบางครั้งคุณออกจากบ้าน คุณว่าคุณเตรียมทุกอย่างมาครบหมดแล้วแต่ข้างในลึกๆจะบอกคุณว่าคุณยังขาดอีกสิ่งหนึ่ง แล้วเมื่อคุณเดินกลับเข้าไปในบ้านแล้วคุณพูดอยู่ข้างในทูลกับพระองค์สิ่งใดพระองค์เจ้าข้าที่ลูกกำลังขาดอยู่ที่ลูกลืมออกไป ทันใดนั้นคุณอาจจะเดินเข้าไปแล้วหยิบสิ่งนั้นโดยที่อ้าว จริงด้วย สิ่งนี้จริงๆที่ฉันพลาดฉันลืมเอาออกไป เรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวันในชีวิตของคุณ รวมไปถึง5บาทที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นั้นด้วย เห็นไหม กลับมาที่เรื่องนี้ทำไมผมไม่ได้กินกระเพราไก่ไข่ดาว เพราะผมไม่รู้ว่าผมมี5บาท รู้ไหมว่าในวินาทีที่คุณได้รับความรอดชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้เข้ามาในวิญญาณคุณแล้วชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยแม้แต่วันเดียวในชีวิตได้เข้ามาในคุณแล้ว เป็นชีวิตอย่างที่พระองค์ทรงมีพระเยซูได้ตรัสหลายต่อหลายครั้งนะครับ ชีวิตที่เรามีเรามอบให้กับท่าน พระองค์ไม่ได้มอบชีวิตอื่นแต่พระองค์ได้มอบชีวิตของพระองค์เอง มีแม้แต่วันเดียวที่พระเยซูป่วยไหม ฮะ มีแม้แต่วันเดียวที่พระเยซูป่วยไหม มีแม้แต่วันเดียวที่พระองค์ขัดสนไหม ถามว่าในวันที่พระองค์ แจกจ่ายเงินจนหมดแล้ว แล้ววันนั้นไม่มีเงินเหลือที่จะเข้าไปในพระวิหาร ถามว่าพระองค์ต้องรอ 2-3 วันไหม ต้องรอสักเดือนหนึ่งไหม ภายในวันนั้นเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าทำอัศจรรย์ให้ปลาตัวหนึ่งไปคาบทองที่ตกอยู่ในท้องทะเลเอามาแล้วก็ มารอให้เปโตรไปจับ ใช่ไหม พระเจ้ามีวิธีที่จะทำให้วันนั้นที่ขาดได้รับครบถ้วน ถามว่าปีละ365วันตลอด3ปีครึ่งมีมื้อไหนบ้างที่พระองค์ไม่มีกิน และในขณะที่สาวก12คนติดตามพระ